มาฟักมาแฝงนี่แหละเนาะโอ้ยตะลุตะลางนี่แหละ
เอานั่นค่อยเบาเพื่อตัดอันนั้น
รักยอดเอาไว้เอ็ดแกง
เพื่อตัดเงามันละแห้วเส้นตุน
แม่นผลึกกัดมันบ่ให้
เป็นสีกันนะ
แล้วแล้วก็ละเอาไว้นี่แหละอันนี้ไว้กิน
บ้านเราก็ไปท่าเจ้าบ้าน
ไปไปก่อนแล้วยังมาเป็นเดี๋ยว
มันก็ไม่เฝ้าบ่
ดีอยู่นะมันไม่ได้หมาอยู่นี่นะ
เดี๋ยวเรียกมันโหลดเข้ามา
อืม
แมงวันแมงเพิ่นเลยนะ
เข้าใจครบไปแล้วเนอะ
เอาว่างแล้วบอกมองตัวบะเอาปลา
คอจานเซอร์เข้ามองมันนะ เวลาเพิ่นเซอร์บาทและเซอร์เข้า
เอาจานที่ดูด้วย
ได้อยู่
แย้มหนาวนะ
เอา
ที่เทพนะแย้ม
มัน
มันน้อยเอาอยู่บ่
น่าเอาพักแล้วออก
เออเอาออกแล้ว
พักออก
อันน่ะเอาขนมมันออกอะไร
เหลือเหลือนี่นี่แหละได้อายุนี่
เออเออเออนั่นแหละ
อยากไปไปเรื่องของเจ็บคนนี้ต้องข่าว
นะเอาตัวนี้เก็บในโจมเข้ามาตะกี้นี่โจมหม้อข้าวนี่เฮ้ย
เอาแล้วจะกินข้าวไหมลูกโอ้สิบข้าวเขาอยู่ทางนี้เลยบาท
นั่นได้ซื้อบาท นี่ยังคู่นั่นก็ยังไปซื้อบาทเขายังไม่ซื้อ
เออจะปากเขาซื้อสก่อนมา
ไม่ได้ยังมีอ่ะ
เอาพักมันไปพอหรือเปล่า
ไม่ได้ติ๊บข้าวเจ้าเบิด
เทศได้อยู่ประเทศ
ข้าวค่อยเอามาเอาไว้คือ
เทศ
ไม่ได้แล้วก็ถามย่าที่รู้แล้ว
สีไล่ๆคือเดี๋ยว
บอกมันอยู่ ดอกไม้คูเทศคนแล้วนะ
เดี๋ยวไปเราตักบาตรด้วยกัน
เจ็บตลาด
เพื่อติ๊บข้าวมา
แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ดู
ล้างมือล้างอะไรก็จะใส่บาตร ก่อน
เขายังไม่กินมันกินมากอันนี้
เขาก็กิน
อืมมันกี่ส่งเลยซื้อป้าอันนะ
ขออภัยเด้อค่ะนะคะที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ
โอ้โหขอโทษขออภัยด้วยเด้อแม่ถิ่นก็เหมือนกัน <laughs> ก็จะไปเตรียมใส่บาตรนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยว ขอบคุณขอบคุณนะคะที่เข้ามาเนาะโอ้ลูกเพชรชมพูสวัสดีครับ คุณบุญยัง ไปรอใส่บาตรด้วยกันนะคะ วันนี้ มาทำบุญที่บ้านคุณลุงคุณป้าเนาะ ทำบุญนะคะ ครบรอบนะคะ บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะแม่ถิ่นก็เลย มาแต่เช้านะคะ มารอแม่ดา มาแล้วไม่มีไม่เห็นใครสักคน มาถึงตอนเช้าเนาะขอบคุณนะคะ
เพราะว่าทำกับข้าวอยู่ตรงนู้น
นั่นแหละนึกว่า
บ้านย่าที่นู่นแหละ
เขาทำที่ไหนเนาะมาไม่เห็นใครเลย เห็นแต่ เห็นแต่โอ้คนเดียว
แม่ดาก็ตื่นมาก็เอาตะกร้าไปเก็บผักแต่เช้าไว้ไว้ไว้
นะคะไปไปไป
หน่อไม้ต้มต้มไว้แต่ของเมื่อคืน
ข้าวต้มหมูหวานนี่
ไปรอใส่บาตรนะคะ
ต้มจะมอก๋วยเตี๋ยวแล้วตื่นมาแล้วยังอุ่น
ต้มไว้
ค่อยก็ต้มตั้งแต่เมื่อคืน
ค่อยก็ต้มตั้งแต่เมื่อวานค่อยก็หน่อไม้ต้มไว้แล้วก็
อุ่นอยู่ระเบิดโจกกับตอนเช้ากับหม้อก๋วยเตี๋ยวมันหอม
อุ่นร้อนๆอยู่นั่นแหล้ว
นี่กู้มาแล้วบอก
เชื่อบาตรหรือเปล่า
ย่างยังทานยังทันได้เสื้อบ้าน
อืมทำพิธีก่อน
ไป
ทำพิธีก่อน เดี๋ยวค่อยใส่บาตรกัน อาหารเอาไปแล้วนะคะเหลือแต่อาหาร เหลือแต่อาหารหวานเนาะอาหารที่นั่นเราเอาไปหมดแล้ว
นะ มีเท่านี้
นี่นะคะ
ไวไฟนะ ที่คิดแล้ว
นี่นะคะเดี๋ยวจะเตรียมใส่บาตรกันเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะพระก็มีมาวันนี้มีมาห้ารูปเนาะ
เวลาหนาก็โบแล้วนะห้าโบไปเอาตัวไม่ได้จกไว้คือว่ามาละจานมือดิ
เดี๋ยวจะ ใส่บาตรพร้อมกันนะคะอธิษฐานจิตใส่บาตรพร้อมกันนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะตอนนี้กำลังทำพิธีนะคะอยู่ข้างใน
ต่อไป
ได้อ่ะ
เดี๋ยวแม่ถินลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะขึ้นใหม่นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่ไม่จื้อ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแต่อยู่ข้างหน้า มันหกตัวแล้ว
นี่นะคะอยู่ข้างในเนาะเราก็อยู่ข้างนอกกันเนาะ
เอาสแกนเอาไม่ได้เหรอนะ
จากติบเขาคอยอยู่ทางไหน
สแกนจะคือเจ้าคือสแกนบัตร แต่ละได้ก็บอก ไวไฟ
เตรียมใส่บาตรกันเนาะ
ของที่เรา